มาครับน้องไอกะ ยูเมโนะวันนี้เธอรับบทเป็นแม่บ้านสาวสวยหน้าอกโคตรบึ้มที่สามีมัวแต่ทำงานเธอจึงต้องระบายความเหงากับเด็กหนุ่มข้างห้องแต่ทว่าเธอนั้นมีรหัสผ่านที่เขาสองคนรู้กันตอนสามีไม่อยู่เอาละสิครับเรื่องราวมันจะดูเด็ดเผ็ดมันแค่ไหนติดตามชมไปกับแอดได้ในสามีไม่ใส่ใจเอาชั้นในอ่อยหนุ่ม
ねえ、次の休み、せっかくだし。
พบสิ่งดีๆได้ในแอดออสลัดแปด
ก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปแอดขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe และฝากพูดคุยเกี่ยวกับหนังไว้ใต้คลิปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปไม่รอช้าไปชมกับแอดได้เลยเริ่มเรื่องมาครับเราก็จะเจอกับค่ำคืนที่แสนเงียบเหงาน้องไอกะของเราที่มีสามีอยู่แล้ววันนี้เธอใส่ชุดแดงโคตรน่ารักเลยนะครับเธอถามกับสามีของเธอไปว่าสุดสัปดาห์นี้หยุดหลายวัน
ねえ、次の休み、せっかくだし、二人でどっか行かない？
うん。
เราสองคนไปเที่ยวกันไหมแต่ทางด้านสามีของเธอก็ได้ตอบกลับมาว่าผมต้องทำงานนะผมขอโทษด้วยนะงานผมยุ่งจริงๆคราวนี้น้องไอกะของเราก็น่าเศร้าเจียมเจียมไปเลยครับเอางี้ละกันเธอคงคิดในใจว่างั้นคืนนี้เรามาจุกกันดุยกันไหมล่ะแต่ไอ้เจ้าสามีมันไม่เข้าใจความหมายนี้ครับเธอก็เลยอดทำในสิ่งที่อยากจะทำมานานไม่ใช่เลยครับสามีบ้างงานภรรยาเป็นแม่บ้านอยู่บ้านคนเดียวก็โคตรจะเหงาแถมสามีนั้นยังไม่ทำการบ้านอีกสงสารน้องเขานะครับต่อมาหลังจากที่สามีของเธอได้นอนหลับไหลไปน้องไอ้กะของเราก็เลยนำหนังสือเล่มโปรดของเธอซึ่งเป็นนิยายเกี่ยวกับหลักๆใคร่ๆพอเธออ่านไปได้ไม่นานเธอนั้นก็เริ่มทนไม่ไหวแล้วทำการซัมบาราหาตัวเองฉากนี้แอดแนะนำเลยนะครับดูแล้วโคตรขึ้นในเช้าวันต่อมาก็จะเป็น
バイト仕事だったしさ、今元気ないよ。ごめんね。
ただ、
เช้าที่แสงแดดโคตรจะแรงเราก็จะได้พบกับไอ้พระเอกหน้าเจียบเจียบของเราเขาเป็นนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแต่ทว่าน้องไอกะก็ได้เปิดประตูออกมาพอดีแล้วได้พบเจอกับเขาเธอนั้นได้ถามกับเขาไปว่าสวัสดีจ้ะรีบไปไหนหรอไปโรงเรียนหรือเปล่าเปล่าครับ
それだけだ。おはよう。早いわね。今から学校？
ผมไปทำงานพาร์ทไทม์ เรียนด้วยทำงานไปด้วยลำบากแย่เลยเนาะ
アルバイト。
学校ってバイトって大変ね。
ขอบคุณมากครับแล้วทางด้านเจ้าพระเอกหน้าเจียมเจียมก็ได้เดินจากไปแต่ดูเหมือน
体壊さないようにね。
ありがとうございます。
ว่าน้องไอกะก็มีรอยยิ้มเปื้อนที่ใบหน้าของเธออย่างเล็กน้อยต่อมาครับน้องไอกะก็ได้ทำหน้าที่แม่บ้านของเธออย่างเต็มประสิทธิภาพวันนี้เธอได้ซักเสื้อผ้าแล้วได้นำมาตากนอกระเบียงเมื่อเธอตากผ้าเสร็จก็ดันมีลมแรงพัดเอาชุดชั้นในของเธอไปตกอย่างข้างห้องมันเป็นจังหวะเดียวกับที่เจ้าพระเอกหน้าเจียมเจียมของเราเดินออกมาพอดีเขานั้นได้หยิบชุดชั้นในของไอกะขึ้นมาดูแถมยังสงสัยอีกว่าอันนี้เป็นของใครกันแน่เขาไม่รอช้าครับนำชุดชั้นในนี้ไปคืนคุณไอกะในทันทีมันก็เงิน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 นะครับแถมสายตาของมันมีเลสไนมากอีกด้วยเขาได้เดินมาถึงหน้าห้องของไอกะแล้วก็เคาะไปที่ประตูห้องของเธอไม่นานน้องไอกะก็ได้เดินออกมาเธอถามว่ามีอะไรหรือเปล่าคะทางด้านเจ้าพระเอกของเราครับก็รีบยื่นชุดชั้นในคืนให้น้องไอกะในทันทีเออผมขอโทษนะครับผมผมเจอมาที่ระเบียงถ้าไม่ใช่ผมก็ขอโทษด้วยนะครับเอ่อพี่สาวแต่สายตาของเธอดันไปเห็นปิกาจูที่พร้อมรบของเจ้าพระเอกของเราโผล่หัวขึ้นมาเธอนั้นคิดได้อย่างเดียวเลยว่ายังหนุ่มยังแน่นแบบนี้มันช่างน่าซะจริงๆและหลังจากนั้นเธอก็ได้นอนคิดเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าวันพรุ่งนี้ จะทำยังไงดีและเช้าวันรุ่งขึ้นครับน้องไอกะก็ได้มายืนรอที่จะทิ้งขยะอยู่ที่หน้าห้องแต่อันที่จริงแล้วเธอนั้นมาดักรอเจ้าพระเอกครับวันนี้เธอก็ถามกับพระเอกไปว่าเธอมีเรียนเหรอวันนี้ใช่ครับผมผมมีเรียนครับแล้วเขาทั้งสองก็ได้เดินเคียงข้างกันไปสายตาของทั้งคู่ก็แอบมองกันไปกันมาคราวนี้เราก็จะรู้เลยว่าน้องไอกะก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับและหลังจากที่พระเอกกลับมาถึงห้องเขานั้นก็ได้เดินออกมานอกระเบียงแต่คราวนี้สายตาของเขาดันมีเลสไนมากเลยนะครับมันพยายามจะปีนไปข้างห้องที่เป็นห้องของน้องไอกะแล้วมันก็ทนไม่ไหวครับปีนจากห้องตัวเองมาถึงห้องของน้องไอกะเลยมองซ้ายมองขวาดูสิว่าเจ้าของชุดชั้นในนี้อยู่หรือเปล่าแล้วมันก็เอาชุดชั้นในมาสูดดมก็คงจะสาแก่ใจมันแหละครับคนมันอยากและแล้วก็มีสายตาคู่หนึ่งโผล่ออกมาจากห้องใช่เลยครับน้องไอกะของเรานี่เองแต่ทว่าเธอนั้นไม่ได้มีท่าทีลุกลี้ลุกลนแต่อย่างใดแถมยังถามด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตรกับเจ้าพระเอกอีกว่าเธอทำอะไรอยู่หรอไม่เป็นไรนะพอพระเอกได้ยินอย่างนั้นมันก็โคตรงงเลยครับอ้าวกูไม่โดนด่าหรือวะแถมน้องไอกะก็ได้พาพระเอกเข้าห้องเธอนั้นถามพระเอกไปว่าชุดชั้นในของฉันมันทำให้เธอตื่นเต้นใช่ไหมล่ะเออขอขอขอโทษครับแต่ฉันไม่ยกโทษให้เธอหรอกนะตอนนี้ฉันเหงาน่ะบทลงโทษของเธอก็คือมาทำให้ฉันหายเหงาซะดีๆใช่เลยครับน้องไอกะบุกจุกโจมเจ้าพระเอกโอ้โหฉากนี้น้องโคตรกล้าและแล้ว
今日もバイト？いいのよ。私の下着で興奮しちゃったでしょ。謝らなくていいのよ。私もね、もう
ฉากหลักอันเล่าร้อนระหว่างพี่สาวข้างห้องกับนักศึกษาเจียมเจียมมันก็ได้เกิดขึ้นจนหนังได้กินเวลาของแอดไปนานๆเลยครับหลังจากที่เขาเสร็จกิจน้องไอกาบอกว่าถ้าวันไหนเห็นชุดชั้นในของพี่ตากอยู่นอกห้องแล้วก็ให้น้องเข้ามาหาพี่ที่หน้าบ้านเลยนะมันคือสัญญาณของเราว่าสามีของพี่ไม่อยู่และแล้วน้องไอกะก็ได้นั่งรับประทานอาหารอยู่กับสามีของเธอเธอนั้นนั่งเหม่ออยู่นิดหน่อยทางด้านสามีก็เป็นห่วงว่าไอกะจังนั้นเป็นอะไรแต่ทางด้านไอกะก็ได้ตอบแค่เพียงฉันเหนื่อยนิดหน่อยนะคะไม่เป็นไรนะคุณไปนอนได้เลยและเช้าวันต่อมาครับน้องไอกะก็ได้ไปตากชุดชั้นในตามแผนที่เขาทั้งสองคนได้วางเอาไว้เธอชะโงกหน้าไปดูเจ้าพระเอกว่ามันนั้นอยู่บ้านหรือเปล่าใช่แล้วครับพระเอกแม่งเห็นแน่นอนมันก็เดินออกจากห้องของมันแล้วก็มายืนอยู่หน้าห้องของน้องไอกะเคาะประตูไปสองทีในไม่นานน้องไอกะก็ได้เปิดประตูออกมาและแล้วเธอก็พูดว่าที่แขวนไว้เธอเห็นใช่ไหมครับผมเห็นครับและแล้วไอ้กะจังก็ได้ลากเจ้าพระเอกเข้าไปยังรังรักของเธอแล้วก็ทั้งสองก็จัดหนักจัดเต็มกันไปยาวๆเลยครับและหลายวันต่อมาน้องไอ้กะจังก็ได้นั่งอ่านนิยายของเธอเล่มโปรดเล่มนั้นเลยครับตอนนี้มันใกล้จะถึงจุดจบแต่นิยายนั้นบอกว่าฉันมันแย่ที่ฉันไม่แคร์สามีความสัมพันธ์ของเรามันเลวร้ายมีโฮพูดไปแล้วร้องไห้ไปทาเคชิก็ตอบกลับเช่นกันว่าผม
してない。ううん。疲れてて。サイン、すぐわかった。たけし君、私、あなたのおちんぽのせいで、主人の信用も何もかもすべて失った。
ผมเป็นอาจารย์ผมไม่น่าจะทำกับลูกศิษย์แบบนี้การนอกใจคนอื่นมันทำให้ผมไม่เหลืออะไรเลยและทุกอย่างก่อนที่มันจะสายเกินไปและแล้วน้องไอ้กะจังก็ได้มายืนคุยกับเจ้าพระเอกเธอบอกว่าฉันขอโทษนะ
夫を顧みなかった私が悪かった。やっぱりこういう関係は良くないのよ。泣きそうな声で美穂は言った。
ฉันมีสามีแล้วเรื่องราวของเราที่มันเกิดขึ้นจะต้องยุติลงแค่นี้
やっぱりこういう関係良くないわ。私には
ทางด้านพระเอกก็ได้แต่ตอบว่าครับ
主人もいるし。
ผมเข้าใจครับ แล้วไอ้กะจังก็ได้เดินจากไป และในค่ำคืนนั้นเอง ไอ้กะจังที่แสนเดียวดายนอนกอดตัวเองอยู่ที่เตียงนุ่มๆของเธอ เธอนั้นก็มีอาการที่อยากจะเจอกับพระเอก จนตัวสั่น มันทำให้ค่ำคืนนี้ช่างแสนยาวนานซะเหลือเกินเช้าวันต่อมาครับ พระเอกของเราก็ได้มายืนอยู่หน้าระเบียงบ้านของเขา แต่ทว่าเขานั้นนั้นเหลือบไปเห็นชุดชั้นในของไอ้กระจังที่แขวนอยู่ตัวเดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย เขาก็งงสิครับ อ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า และแล้วเจ้าพระเอกก็ได้ไปหาน้องไอ้กระจัง เขาพูดว่าไหนพี่บอกว่าเรื่องของเรามันจบแล้วไงครับ แต่ทางด้านไอ้กระจังครับเธอพูดได้แต่เพียงก็เพราะว่าตอนนี้ฉันทนไม่ไหวนะสิ ใช่แล้วครับ น้องไอ้กระจังทนไม่ไหวจริงๆ และแล้วฉากรักอันเร่าร้อนที่กินเวลาอันนานแสนนานของแอดก็ได้เริ่มขึ้น ฉากนี้โคตรมัน และก่อนที่หนังจะจบลง น้องไอกะกับเจ้าพระเอกก็ได้มาเล่นชู้ระยะประชิดกันที่บ้านของเธอ คราวนี้เรื่องราวของเขาทั้งสองก็ไม่จบลงง่ายๆครับ แล้วหนังก็ได้จบลงไป เป็นยังไงกันบ้างครับ กับน้องไอกะทรงโตของผม หนังเรื่องนี้โคตรมัน ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ไปหาตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้แอดขอลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้า สวีดัสสวัสดีครับ